โอ้โหสวยๆ ดอกนี้รางวัลก้อนโตเข้ามา 20,000 บาทนะคะทุกคนโหแม่งจ่ายโคตรโหดอะจริงๆนะคะ โอ้โห พอละเลิกเล่นละ <laughs> เลิกเล่นจริง ๆ แล้วนะ เข้ามาอีก 20,000นะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราเลิกเล่นเลยก็แล้วกันนะทุนมาที่ 200 นะคะ ตอนนี้มีอยู่ 59,000นะ ตอนนี้มีอยู่ 59,000โอ้โห เข้าใหม่ละ แตกพร่ำเพรื่อเกินไปเปล่าพี่เสือนะคะ 20,000 บาท
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม Fortune Tiger นั่นเองนะ <laughs> ทุกคนนะพยัคฆ์แห่งเสือโชคลาภนะคะทุกคนนะเป็นเกมเสือในค่าย PG เกมใหม่ล่าสุดในค่าย PG นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะเราเอาทุนมาวันนี้นะคะที่200 บาทนะคะทุกคนนะทุนของเราวันนี้อยู่ที่200 บาทนะที่เห็นแตกเยอะๆข้างหน้านี้นะคะทุกคนนะซึ่งก็คือเราเนี่ยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วแบบโอ้โหทุกคนมันแบบบั๊กแน่นอนเกมบั๊กแน่นอนนะคะเพื่อนๆนะเราก็เลยมาจัดให้ดูทุน200 บาทเท่านั้นนะคะมาดูกันว่ามันจะแตกแบบที่เราเล่นนั่งเล่นคนเดียวแล้วแบบตกใจอยู่คนเดียวได้หรือเปล่านะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะขอเคลียร์หน้าจอสักนิดนึงก่อน อ่ะเคลียร์กันสักนิดนึงก่อนอ้าว แค่จะเคลียร์หน้าจอก็เข้ามาให้เลยเหรอ free game นะคะทุกคน bet 1 บาทนะ bet 1 บาทเองนะเพื่อนๆ bet 1 บาทเองนะ โอเคนะคะทุกคนนะ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากมาลองเล่นนะคะก็ดูรีวิวช่องเรากันก่อนได้นะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะมันแตกดีจริงไหมมันยังไงนะคะก็ดูรีวิวกันก่อนได้เลยที่จะคลิกเข้าไปสมัคร user นะคะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะคือโปรโมชั่น 100% ฝาก100รับ100ฝาก200รับ200ฝาก300รับ300ฝาก400รับ400ฝาก500รับ500บาทนะคะทุกคนมาทุนของเราวันนี้มาที่200บาทขออนุญาตปรับ bet เป็น bet 10 บาทกันไปเลยแล้วก็ปั่นไปเลยนะคะทุกคน ได้ซองแดงมา16 บาทนะคะเพื่อนๆรอบนี้เป็นส้มมาอีกแล้วนะคะขอคูณ10มา โอ้โหทุกคน free game มันจะโดดอะไรแบบบ่อยพร่ำเพรื่อขนาดนั้นนะมันจะแตกเกินไปแล้วหรือเปล่าคูณ10เข้ามาเลย30 บาทคูณ10ไปนะคะ300 บาทสวยๆนะคะเพื่อนๆโอเคกำไรมาเรียบร้อยแล้วเลิกเล่นเลยแล้วกันไม่ใช่นะคะทุกคนกำไรมาอยู่ที่200กว่าแล้วเดี๋ยวขอปรับ bet เป็น bet 30 บาทเลยแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าทุนขึ้นมานิดนึงละเราก็จะเล่น bet แบบปรับ bet มากขึ้นมาเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะต่อยอดต่อยอดนะเอ้า ต่อยอดต่อยอดนะคะทุกคน รอบนี้ได้ส้มมาอีกแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยจะได้คูณ10อีกหรือเปล่าจ้าคูณ10อีกหรือเปล่าเอ่ย โอ้โหไม่ได้นะได้มา36บาทนะคะเพื่อนๆไปปั่นต่อปั่นต่อ มาอีกแล้วส้มมาอีกแล้วเหมือนมาแก้ตัวเหมือนมาแก้ตัวเหมือนมาแก้ตัว เหมือนมาแก้ตัว เข้าไหมคูณ10มาสวยๆ90บาทคูณ10ไปดีนะคะ900บาทนะคะเพื่อนๆ โอเคได้อยู่นะคะทุกคนก็ โอ้โหกำไรมาแล้วนะคะกำไรตอนนี้ขอเพิ่ม bet เป็น bet 50บาทเลยก็แล้วกันนะคะทุกคน ตัวแพงมาดิดอกนี้นะคะ 1,000 บาท โอ้โหทุกคนทำไมมันแตกพร่ำเพรื่ออย่างงี้วะทุกคนมันบั๊กหรือเปล่าเกมมันบั๊กหรือเปล่านะคะ มาขนาดนี้ก็ต้องเพิ่ม bet ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะโอ้โห รอบนี้ตัวแพงนะทุกคนรอบนี้ตัวแพง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสวยๆดอกนี้ 1,250 บาทคูณ10ไปดิเข้ามา 12,500 บาทนะคะทุกคนนะโอ้โห ทุน200บาทเท่านั้น เสือโหดเกินไปเป้าเสือนะคะทุกคนขอเพิ่ม bet เป็น bet 100เลยแล้วกันเราจะเล่นไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะทุกคนนะ ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เข้ามา100บาทไป bet 500เลยแล้วกันนะเฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนคูณ10คูณ10คูณ10 bet 500เลยนะโอ้โหไม่ได้ว่ะได้มา 2,500 เองนะคะทุกคนนะ ไปต่อไปต่อมันต้องมาอีกแหละ โอ้โหตัวแพงมันน่าจะสลับกันนิดนึงนะตรงเนี้ย มามันต้องอย่างนี้นะคะรางวัลก้อนโตเข้ามา 10,000 บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โหพี่ก็แตกโหดเกินนะพี่เสือนะเพิ่ม bet เป็น bet 1,000 กันไปเลยขอปั่นอีก5รอบเดี๋ยวเลิกเล่นโอ้โหได้ส้มมาว่ะดอกนี้ได้ส้มปรับ bet ปุ๊บเข้า feature เกมขอคูณ10ขอคูณ10ขอคูณ10มาไหม มาไหมไม่มานะคะได้มา 1,800 บาทนะคะทุกคน โอเค bet 1,000 นะอย่าหาทำถ้าทุนไม่หนาพออย่าหาทำนะคะเพื่อนๆตอนนี้กำไรมาแล้วนะคะเราก็เลยกล้าแบบว่าเล่นขนาดนี้แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วได้กำไรขนาดนี้แล้วนะคะเลิกได้เลิกนะคะจริงๆนะ โอ้โหสวยๆดอกนี้รางวัลก้อนโตเข้ามา 20,000 บาทนะคะทุกคน โหแม่งจ่ายโคตรโหดอ่ะจริงๆนะคะ โอ้โห พอละเลิกเล่นละ <laughs> เลิกเล่นจริงๆแล้วนะเข้ามาอีก 20,000 นะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราเลิกเล่นเลยก็แล้วกันนะทุนมาที่200นะคะตอนนี้มีอยู่ 59,000 นะตอนนี้มีอยู่ 59,000 โอ้โหเข้าใหม่ละ แตกพร่ำเพรื่อเกินไปเปล่าพี่เสือนะคะ 20,000 บาท โอ้โหทุกคนมาเดี๋ยวเราเลิกเล่นเลยก็แล้วกันนะทุนมาแค่200บาทแบบเล่นแบบปรับเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันมาได้ไงตั้ง 78,000 นะคะทุกคนถ้าแบบอยากมาลองเล่นนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคลิกกันเข้าไปได้เลยนะทุน200บาทเท่านั้นนะยังสามารถเกือบแสนได้เลยเพื่อนๆก็ทำได้เราทำได้เพื่อนๆทำได้แน่นอนนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย